เอ้ย
นี่จะว่าไปฉันก็ลืมถามไปเลยทำไมพวกเธอถึงสนใจรูปวาดนั่นแถมยังนึกไปถึงอุลตร้าแมนอีกต่างหาก
ตอนนี้เนี่ยนะ
ก็แบบว่ามันคาใจนะหรือว่าพวกเธอไปรู้อะไรมา
ช่วยหยุดสิ ตายจริงขอโทษค่ะพอดีมันเกิดหยุดไม่ได้ขึ้นมานะคะ
อาซาฮิ
สบายมากอย่าห่วงผู้เผยแผ่ความรักและความดีไอเซนมาโคโตะแค่นี้ไม่สะเทือนอยู่แล้วล่ะจ้า
เง
แบบนี้ฉันไม่สวยแล้วสิไว้คุยกันต่อทีหลังละกัน ทางนี้ทางนี้ไม่ต้องผลักไม่ต้องเบียดใต้ดินมีที่เพียงพอสำหรับทุกคนอ้าวอาซาฮิจัง แล้วผู้ไม่พี่ล่ะ
เห็นว่ามีที่ต้องไปเลยสั่งให้อาซาฮิอพยพมาก่อนค่ะ
เหรอ
พี่คสึพร้อมนะ
มีแต่พวกเราเท่านั้นที่หยุดมันได้
โอเค
ยอมให้เป็นสีพวกเรา
รูป
ซิเร็ก คริสตัล
อุลตร้าแมนทาโร่
สวมร่างเป็นไฟเปลวไฟสีชาติ
อุลตร้าแมนบราโซเร
Select Crystal
อุลตร้าแมนกิงกะ
สวมร่างเป็นน้ำ ทะเลสีคราม
อุลตร้าแมนบลู อาควา
ยา ไงล่ะ
นี่มันหรือว่า นกหินนี่
นี่มันตัวอันตรายเลยนี่หว่า เดี๋ยวอย่าพัง
เฮ้ยอิซามิ อิซามิ ไม่ไหวแล้วถึงแพ้ตรงนี้ทุกอย่างจะจบสิ้นแน่ เอ๊ะ รุกสลักเกอร์ลอสโซ ต้องเล่นงี้สินะ ไม่เป็นไรนะ
ก็พอไหว
ดีละ
ไปเอาของเจ๋งๆแบบนั้นมาจากไหน
เขาทำอาวุธซ่อนเอาไว้ในหัวนะ
ดีละงั้นเอามั่ง ฮึบ รูปสลักเกอร์บลู เดี๋ยวใช้นี่จัดการมันให้ดู
ดูให้ดีๆไม่ระวังเดี๋ยวจะเป็นหินอีกรอบนึงนะ
คืนเป็นงี้มีหวังไม่จบสักทีนะ
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ ฮะ จริงด้วย ฉันมีความคิดดีๆแล้ว มาแลกคริสตัลกัน
ตกลง
Select คริสตัล
อุลตร้าแมนกิงเกาะ
สวมร่างเป็นน้ำ ทะเลสีคราม
อุลตร้าแมนโรโซอควา
Select Crystal
อุลตร้าแมนคารุ
สวมร่างเป็นไฟเปลวไฟสีชาติ
อุลตร้าแมนบลูเฟลม
ยา
นี่ฟังนะนายคอยตามหลังฉันไว้อย่าให้ห่างจากฉันล่ะ
ตั้งใจจะทำอะไรอ่ะ
เออน่าอย่าให้สัญญาณก็เล็งตามมาเลย
เข้าใจแล้ว
ซ้าย ขวา
ไม่เป็นไรแน่เหรอได้ตลบอย่างเดียวเลย
เชื่อใจฉัน ตอนนี้มีสมาธิก่อน มาแล้ว กำลังรออยู่เลย เอาว่ามิลเลอร์วอย
โอ้ โอ้ อย่างนี้นี่เอง
ตอนนี้ล่ะเอาเลย ขอสลักเกอร์
ไม่เบาดิพี่คัตสึ
นายก็ด้วย
ไปละจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวสิ เฮ้ยจู่ๆบินไปไหนของนายเนี่ย
ก็เขาบอกจงเหินฟ้าหลังภัยพ้นผ่านนี่นะ
เฮ้ยนายนี่จริงๆเลยนะ
ภูเขาอายากะกับสิ่งมีชีวิตยักษ์พวกนั้นเกี่ยวข้องอะไรกันจริงๆด้วย
คลื่นสั่นสะเทือนอะไรนั่นอีกแล้วเหรอ
ใช่เลยใช่เลยคลื่นสั่นสะเทือนจากเนี่ยพ่อขอสั่นสะเทือนด้วยคน
ก็คุณพ่อก็โอ้ย
อุ๊ยหรอตัวหนังสือผิดนี่นา
เอ๊ะ ยังไงอะแล้วคลื่นที่พวกแกว่ามันคลื่นไหนอะคลื่นเหียนหรือคลื่นไส้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อาเจียน
ทั้งนั้น
นะ
กันแน่เฮ้ยทำไมพวกแกไม่ยอมบอกให้พ่อรู้ก่อนเล่าสั่งทำไปแล้วด้วยเนี่ยแผนก็จะมาแล้วด้วยทำไงดี
แหละ เธอน่ะมีคุณสมบัตินะตรงตาม image เป๊ะเลย
เอ๊ะ
ชวบ ไอเซนมาโคโตะครับ แต่เฉพาะหมวกอันนั้นน่ะได้รสได้ชาติเลยทีเดียว
เดี๋ยวสิพูดเรื่องอะไรอ่ะ
ถ้าไม่รังเกียจไปกับผมหน่อยได้ไหม
จะ โอ้
เอ๊ะ
アルバムをふとめくればよく日に焼けた笑顔が並んでる。永遠に続きそうなくらい当たり前にそばにいてくれたね。くじけそうでも前向けるのは絶え間のない絆感じてるから。胸の奥秘めたままためらった言葉はありがとう。永遠なんてないから伝えなくちゃ。あの夕日が沈む前にいつものように。